สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อนายนะครับเมียใส่ไปซื้อตำบักทั่วกับออมครับผมพ่อนายก็เลย จะพาพี่น้องมาเบิงถนนบ้านสร้างแป้นมุ่งหน้าสู่ ร้านตำบักหุ่งอยู่บ้านพลไวนะครับผมว่าเส้นทางการสัญจรไปมาดีบอนะครับผม ไปกันครับ ตอนนี้พ่อนายก็อยู่หน้าบ้านนะครับผมบ้านสร้างแป้นอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ไปเลยครับผมมุ่งหน้าบ้านพลไวครับ นี่ร้านพ่อนายมาซื้อผักประจำนะครับนี่ ร้านค้าในชุมชนของเรานะครับ กับข้าวกับน้ำครับผมยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงนะครับผม ตรงนี้ก็มีอีกร้านนึงนะครับในซอยนะ ร้านคุณแม่ สมบัติ นะครับผม ไปกันเลย นี่ก็เป็นร้าน กาแฟร้านน้ำนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับหนุ่งหนิงชาไข่มุกนะครับผม นี่ซอยในหมู่บ้านลงไปนี่ก็ไปทางไปหน้าบ้านพ่อนายครับอันนี้ก็ร้านค้าชุมชนหมู่2นะครับผม ตรงมาอีกเรื่อยๆนะครับ ฝั่งขวามือนะครับผม อันนี้ก็จะร้านน้ำอีกร้านหนึ่งนะครับผม ชาไข่มุกชาไต้หวันนะครับผม ชุมชานะครับผมอันนี้เดียว สายลงไปนี่ก็ไปทางไปหน้าอีก หนทางหนึ่งเขาหมู่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ง เลี้ยวขวาไปนี่ก็จะเป็น ออกจากหมู่บ้านสางแป้นแล้วครับบ้านสางแป้นนี่จะแบ่งออกเป็น2หมู่นะครับผมเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะก็เลยได้แบ่งออกเป็น2หมู่นะครับมีหมู่2กับหมู่6นะครับผมของตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับเบิ่งเส้นทางการไปการมาครับผม นี่ โอ้ สมือนี้เดินทางสะดวกหลายนะครับผม สองฝั่งข้างทางอันนี้ก็ให้มันนี่ครับนี่ ฝั่งขวา เข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็ให้มันอีกนะครับนี่ไร่มันสำปะหลังนะ ฝั่งซ้ายก็ไร่มันสำปะหลัง โอ้ยจะแม่น ทางก็ สะดวกสบายซุมื้อนี่ อันนี้ก็ไร่มันสำปะหลังนะครับ ซ้ายมือขวามือนะครับ บรรยากาศดีครับผมมื้อนี้เมฆเป็นส่วนหลายเฮ็ดงาน ไปไฮ่ไปนาก็บ่ฮ้อนแฮงนะครับ พ่อนายมาจากไฮ่มันสำปะหลังคือกันครับ แม่นินครูนินเพิ่นหิวข้าวอยากกินอ่อม อยากกินอ่อมเนื้ออยากกินตำบักถั่วก็เลยให้พ่อนายขับรถออกมาซื้อครับผมอาบน้ำแล้วไปไฮ่มันมาแล้วอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวออกมาซื้อให้เลยครับ ยายเพิ่นหิวแฮงเลยครับผม บ่ได้เด้ อันนี้เรามุ่งหน้าเข้าสู่บ้านพลไวแล้วนะครับผม ฝั่งขวามือก็จะเข้าไป มันก็จะมีร้านมันคือกันครับผมรับซื้อมันรับซื้อข้าวคือกัน นี่อันนี้ก็ ร้านใหญ่เด้ครับนี่ วัสดุก่อสร้างเด้อนี่เด้อใกล้ๆเลยมี หินมีทรายนี่ครับ มีอิฐผู้ใด ก่อสร้างก่อบ้านเฮ็ดบ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านพลไวนะครับผม เข้าไปในนี้นะครับหมู่บ้านใหญ่ครับพลไว โอ้คนหลายครับผมมื้อนี้มาเบิ่งทีวีครับเป็นร่วมโตกันมาเบิ่งทีวีตัวเสาร์อาทิตย์บ้านก็มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเด้ครับพี่งามๆเห็นบ่ นี่ อันนี้ก็ร้านค้าก็ใหญ่ทางเข้าหมู่บ้านเห็นบ่ครับนี่ อันนี้ก็ร้านตำบักหุ่งซ้ายมือ ร้านอันนี้ขายเป็ดเป็ดสดไก่สดนะครับผมคั่วให้เรียบร้อยนะครับผม โอ้ มีแต่บ้านใหญ่ๆนะครับผมนี่คอกงัวเพิ่น คอกงัวหม้องนี้นี่โอ้ยามมื้อแลงมาเปิดไฟสว่างไสวนี่เบิ่งหัวบ้านเบิ่งบ้านมันติล่ะ นี่ถึงแล้วครับสามแยกพลไว ร้านค้าก็หลายสะดวกสบายบีห้านนี่ห้านแฟชั่นเห็นบ่ครับ กระเป๋าแฟชั่น ตรงนี้ก็น้ำ ปั่น นะครับผม นี่สามแยกพลไว เลี้ยวขวาไปอำเภอมหาชนะชัยเลี้ยวซ้ายไปอำเภอราศีสไลครับผม นี่ร้านรับซ่อมแอร์ติดตั้งแอร์นะครับร้านซ่อมรถปะยางรถยนต์รถใหญ่ ทำ อิหยังละเนี่ย อาหารตามสั่งก็มีนะครับ เลี้ยวขวาไปนี่ก็วัดบ้านพลไวโรงเรียนพลไวเข้าสู่อำเภอมหาชนะชัยครับส่วนเลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับผม ก็จะเป็น อันอิหยังล่ะอำเภอราศีสไลตรงไปอีก55กิโลเห็นบ่ครับป้าย55กิโลก็สิเป็นศรีสะเกษครับผมบุรีรัมย์อีก100กิโลเอ้ย180กิโลสุรินทร์123กิโลนะครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวปอกๆนี่รถก๋วยเตี๋ยวปอกๆเลยครับหลังของพญายศักดิ์ คุณตาศักดิ์นะครับ นี่ เฮามาถึงแล้วเรียบร้อยห้านที่เฮาจะมาซื้ออ่อมแล้วก็ตำบักทั่วนะครับแม่นินโทรมาสั่งเรียบร้อยนะครับผม โอ้ ไปพ่อนายลงไปเอาก่อน ไปจ่ายเงิน หม่องนี้นี่ก็เขียงเนื้อได้ครับนี่ เปิด 24 ชั่วโมง เขียงเนื้อสดๆ นะครับผม โอ้ย สะดวกสบาย ทางนี่ลาดยางจนฮอดพุ้นนะครับ ยาวเลย ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ บ่ได้ขี่รถในขี้หินขี้ดินหรอกครับผม นี่ ฝั่งข้างทาง ทางพุ้น แต่นี่จนฮอดเขาราศีนี่เป็นไฮ่เป็นนาเขียวกำลังงามครับผม โอ้ มื้อนี้เบิ่งท้องฟ้าสวยงามมื้อนี้ ได้เรียบร้อยครับผม อ่อมกับตำบักถั่ว ดู ลูกค้าหลาย ไปแล้วครับผม นี่แหละครับ สามแยกพลไว พ่อนายกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าบ้านสร้างแป้นนะครับผม กลับบ้านครับผม หลังจากที่เฮาได้ตำถั่วกับอ่อมกลับมาบ้านเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เข้าไปในหมู่บ้านพลไวนะครับผม บ้านใหญ่นะ โอ้ นี่ทาง ร้านค้าอยู่มุมเลยนะครับ นี่ป้ายตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า ค้อวังอีก 23 กิโลเมตรนะครับ ถนนช่วงอันเชื่อมมหาชนะชัยไปสู่ค้อวังนะครับผม ทะลุเข้าจังหวัดศรีสะเกษได้นะครับ ทะลุเข้าหน้าบิ๊กซีศรีสะเกษเลยนะครับผม ตรงสามแยกเลยนะ แล้วก็พอไปถึงศรีสะเกษเรียบร้อยนะครับ หรือว่าเฮาไปถึงค้อวัง เฮาจะตรงเข้ายางชุมน้อย แล่นวิ่งเส้นเข้ากันทรม แล้วก็เข้าอุบลราชธานีได้นะครับผม ไปได้หลายทางครับ ถนนสามารถเชื่อมต่อไปได้หลายๆ ทางนะครับผม เวลาพ่อนายกลับอำเภอกันทรลักษ์ บางทีพ่อนายก็กลับทางค้อวัง บางทีพ่อนายก็กลับทางราศีสไลครับผม แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่วัตถุประสงค์ว่าจะไปไสแน่ ถ้ามีธุระเข้าทางศรีเกษ พ่อนายก็จะกลับทางราศี ถ้าบ่มีธุระพ่อนายก็จะแล่นเข้าค้อวังนะครับผม สะดวกสบายครับผม ไปได้เบิดนะครับ ซุมื้อนี้เนาะ ถนนประเทศไทยสวยงาม เดินทางสะดวก สัญจรขับรถระมัดระวังกันครับผม โอเคครับผม พ่อนายก็กำลังจะกลับเข้าบ้านนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อนายแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้พ่อนายขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย